สวัสดีค่ะ พบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้ามื้อนี้น้องอุ้ยกะพาพี่พ่อน้องเฮามาหาไอ้อ้วนควายดอนคือเก่าจ้าไอ้อ้วนเฮากะสิมีควายแม่ลูกหลายตัวนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนี่จ้าพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันจ้าว่าเป็นตาฮักหนาเลี้ยงงามส่ำใดจ้าไปเบิ่งกับไอ้อ้วนควายดอนเฮาเลยจ้า สวัสดีจ้าไอ้อ้วน
สวัสดีครับ
โอ้ยมื้อนี้ก็สิมานำเสนอควายแม่ลูกอีกคือเก่าแม่นบ่จ้านี่
ครับแม่ลูกคือเก่าครับเป็นควายโค้ง
เป็นควายโค้ง โอ้ตัวนี้ลูกตัวแม่คือตัวผู้จ้านี่
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่ป้าดมาขาเงาแข้งขาดีแท้
ครับลูกตัวแม่ควายขัดตกน้ำเลี้ยง
โอ้ควายตกน้ำเลี้ยงก็คือ
ขาดน้ำเลี้ยง
ขาดน้ำเลี้ยงก็คือหญ้าเขาบ่เถิงเนาะ
ครับหยาพอถึงหมองซื้อมาหยาเพิ่นบ่ไหล
จ้ะ อืม
แต่ว่าแม่สูง
สูงดีจ้าสูงดีนี่
กินยาดี
ลูกมันได้จักเดือนลอยอ้วน
ลูกคนละห้าเดือนครับผม
ลูกได้หาเดือนลูกโตแม่
ตัวแม่
อู้แม่นี่นี่ขั้นอ้วนขึ้นมาอีกนี่โพนนี่เบิ้งบ่ได้เลยดินี่
แม่นครับ
แข้งขาใหญ่จ้ะนี่ควายดูกใหญ่
แม่น
มีควายที่ดูกใหญ่
ครับ
โอ้
ตัวธรรมดาบ้านเขานี่แหละ
แล้วอายุเราได้จักปีแล้วจ้ะนี่ ได้ลูกจักโต
เอาอายุได้ลูกตัวเดียวครับหัวก็ได้ลูกนี่แหละ
โอ้หัวตาได้ลูก เราบัดนี้เรามันอีกไปจ้ะ
บัวครับขึ้นอยู่หมู่วันน่ะ
โอ
ผมก็ได้ทับ้
คือผู้ใดซื้อไปไปเลือกพ่อพันธุ์ได้เลย
ครับแม่น ขึ้นอยู่หมู่วันเนี่ยผมก็ทับคนเงียบทั้งคนแห่งดูนี่
อืม โอ้ สูงเงาอาดลาดดีแท้
ครับสูงเงา แม่นี่บัวแพงแม่นี่ถือกูมู
ถือก็มัว
แม่นครับ
หลายปันไดบัดเนี่ยจ้า
เนี่ยราคาห้อง
จ้า
ราคาห้องห้อง หกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้าพี่น้องสองโตนี่เตี๋ยอ้วน
แม่สองตัวละหกหมื่นเก้าอ่ะ
ปาด จอยอยู่แต่เราซืนเราสดดีจ้านี่
ฉีดยาให้แล้วเรียบร้อยวันนี้แนวคณิง
นี่ จ้า
ยาไทยพยาธิภายนอกภายในยาบำรุงวิตามินฉีดให้หมดแล้ว
ขีดเรียบร้อย
อยู่ห่าวดองดองอยู่เหมือนเท่า
จ้าโอ้ยเบิ่งเพิ่นกินหญ้าดูหุ่น หกสิบเก้า
หกสิบเก้า
นี่คือราคาห้องไว้แมันบ่จ้านี่
ห้องไว้ต่อรองกันได้อีก
ปาดพี่น้อง หุย
หกสิบเก้า ต่อรองกันได้อีก
อุ้ยคืออยากเอาไปเลี้ยงแท้อุ้ยคือบ่มีบึบแท้นี่แหม่
ว่ามีกำหนิจักอย่าง
เว้ากับเว้าเนาะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของอุ้ยจ้าขอขันรายการหน่อยนึง ควายจอยบ่ย่านจ้าพี่น้องตราบใดถ้าเฮามีหญ้า อัดเข้าไปจ้านี่บ่พอเดือนอ้วนเหลี่ยมโมงโมงขึ้น
แม่นครับ
เพราะว่าอุ้ยเคยเลี้ยงแล้วควายจอย ควายจอยอยู่แต่ว่ามันแห่งสดจ้ามันแห่งซืนดีนี่นี่คือควายซืนจ้าเบื้องหน้าตาเพิ่นเลยจ้านี่
ครับ ตาใสครับตาใสแจ๋ว
นี่ นี่คือควายซืนจ้า กินหญ้าดีจ้านี่ตาเพิ่นแววตาเพิ่นนี่สิใสดีจ้าสิบ่เศร้า
เส้นสีพด
จ้าสิบ่เศร้า เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยให้เบิ้งหน้าเขาอีกจ้า
หน้าเขางาม
นี่เบิ้งหน้าเขาเลยจ้านี่
เขาขึ้นเสาหลา
อุ้ยเขาเพิ่นแหม เขาดีเนาะ
ครับ
เออ
เขาขึ้นเสาหลา
หู้หู้จ้าหู้สุดโตอีหลีอีหลอเลยนี่หู้คัก
ครับ
เอาควายเฮากะสิอยู่บ้านบุ้งแสง
พระยอดมุ่งแสง
ตำบลนาชุมแสงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง
ครับผม ราคาหก หกสิบเก้า
หกสิบเก้าจ้าสามารถต่อรองเว้า
ต่อรองก็ได้
คุยกันได้จ้าโทรหาไอ้อ้วนได้เลยจ้า
ครับ
เบอร์โทรในอ้วน
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
ห้าสี่เจ็ดแปด
ห้าสี่เจ็ดแปดจ้าโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงจ้า
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงขายแล้ว ขายแล้วขันตกลงกันได้ก็มีรถรับส่งครับผม
จ้า
สีสีสีรวมค่ารถหรือว่า แยกค่ารถก็คุยกันได้ครับผม้
โอ จ้า
รวมค่ารถก็เป็นอีกราคาหนึ่งครับคันแยกคันคันแยกค่ารถก็เป็นอีกราคาหนึ่ง
จ้า จ้า ถ้าพี่น้องเขามีรถก็เอารถมาแก้เอา
ครับเพราะคุณว่าควรสูงกัน
ก็คือ
สูงร้อยสามสิบสี่หุ่นนี้ควายแมนเนี่ย
สูงอยู่จ้านี่
แมนสูง
สูงฮะความสูงนี่ก็คือเกณฑ์มาตรฐานของควายไทยได้เลยจ้า
แมนครับเขียนมาตรฐาน
ถ้าพอใหญ่ๆนี่ก็ส่งลูกทันทีจ้าเพราะว่าความสูงเพิ่นร้อยสามสิบขึ้นคือโอเคเลยจ้า
ครับ ครับ ครับ
มีโตเอื้อนอีกบ่อยอ้วน
นี่ครับโอ้ยเศร้าแดดควายห่อนแดดวันนั้นเอาไปใส่น้ำ
โอ้ยควายห่อนแดดแล้วมันเวลาสาม
เนี่ยดังห้อยปกปก
เวลาสามโมงเนาะนี่สามโมงนี่คือคือควายมันอยากนอนน้ำแล้วจ้านี่
แม่น ครับ
มื้อนี้แดดอยากแห้งน้ำแน่
แดดเงี้ย
เอาเบื้องตัวต่อไปก่อนไอ้อ้วนเดี๋ยวเขาผูกนอนห่มจะค้าวก่อนจ้าเอาเขาห่มไว้ก่อน
แม่มันด้วยบัดนี้
โอ้ บัดนี้แม่มัน
แม่มัน
อันโตโตน้อยๆนี่ลูกตัวใดก่อนจ้านี่
โอ้ลูกบ่มีพ่อลูกพ่อคุ้มฝูงธรรมดานี่
โอ้อันนี้คือพอคุ้มฝูงธรรมดาเด้อจ้าพี่น้องนี่พอคุ้มฝูงธรรมดา โอ้แข้งขาเพิ่นดีแท้
ธรรมดา
จ้า อุ้ยเห็นตัวนี้แล้วอุ้ยคือพ่ออยู่อุ้มบุญ
<laughs>
ตัวน้อยๆจอยๆจ้า
คือกันล่ะลูก ลูกไงก็อุ้มบุญอีกตัวนี้
แมน
นี่หยาดีแม่พ่น
เอาเบื้องตัวต่อไปเลยใจอ้วน
ตัวต้องไปอยู่ในคอก
อ่าอีกคมหนึ่งคืออยู่ในคอก โอ้ตัวนี้เดี๋ยวเบิ้งก็รู้เลยจ้าว่ามันท้องแก่คักแล้วนี่
ท้องแปดเดือนเก้าเดือนครับผมมัน
โอ้
ไว้ภูเขาแล้วมันบ่มีหญ้าที่กิน
จ้า อ่าตัวนี้มาอ้างดีแท้ แม่มันท้องไง
อ้างดีโคตรแม่เนี่ย
โธ่
ลูกกับแม่คือกัน
ลูกกับโตแม่
ลูกลูกแม่ลูกแม่
เอาออกมาดูล่ะออกมาออกมาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งดูนี่
ที่เราออกมา เดี๋ยว เบียนดีแม่ได้ลูกสามตัวนึงดิ
ป๊า ด ลูกสามตัวตัวสามขาทองบ่จ้า
ครับแม่ตัวสามมันค่ะ
ตัวสามมันขาจ้า
แม่สูงร้อยสามสิบสอง
แม่สูงร้อยสามสิบสอง นี่เบิ่งเพิ่นเลยจ้านี่ โยดหมดแล้ว มันแก่คักแล้วนี่
มันแก่คักแล้ว
ซื้อไปได้สามตัว
ครับซื้อไปได้สามตัวเรียบก็ดีเรียบดีทุกตัวครับควายเรียบดี
ซื้อไปได้สามตัวชัวร์เลยจ้านี่
ครับ
โอ้ลูกเราคือสิโตใหญ่คักเนี่ยแถวนี้ท้องมันเบิ่งท้องเราดูผุน
ก็จังว่าท้องไง
ท้องใหญ่คัก
ท้องไงครับ
เบิ่งลูกเราดินดู โอ้
<laughs>
ลูกดินให้เห็นเลยพี่น้องเอ้ยบาทนี่ พุ่นน่ะ เบิ่งหน้าเขาเพิ่นเด้อจ้าพี่น้อง
ครับนะเขาก็พอไปพอมาครับผมปากไงแขวดี
จ้า จ้า
แขวนี่ดีที่สุดยอดเลยแขวมัน แขวดีดังแปร
อืม หน้าเขาถือว่าไข่จ้า
คือว่าใคร
จ้าหน้าเขากับไข่แน่พอไปวัดไปว้าจ้า
ครับ
ทรงลูกนี่เบิ่งเอาเลยจ้านี่ลูกเราเฮ็ดให้เห็นเราจ้านี่โตแม่แข้งขาใหญ่ยาวดีน้อยอ้วนเนาะ
แม่นครับ
อันโตนั่นกับพอพันธุ์เพิ่นพอหูบ่จ้าหรือเป็นควายคุ้มฝูง
คุยคุ้มฝูงครับ
เป็นควายคุ้มฝูงในท้องนี่ก็คือพอพันธุ์กับควายคุ้มฝูงของเพิ่นเนาะจ้า
แม่นครับ
ความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบสองเด้อจ้าพี่น้อง
ร้อยสามสิบสอง
เอาเราคมนี่เด้แม่ลูกคมนี่เด้
ลูกสูงร้อยยี่สิบ
ลูกสูงร้อยยี่สิบได้แล้ว คมนี่ไอ้อ้วนเปิดไว้หลายปันไดจ้ะ
ตัวไม่เจ็ดหมื่นเจ็ดครับผม
เจ็ดหมื่นเจ็ด
แม่นต่อได้อีก
ต่อได้อีกคุยกันได้อีก ราคาก็คือราคาของเกษตรกรที่เขาสามารถจับต้องได้อีหลีได้จากซื้อไปเจ็ดหมื่นเจ็ดนี่คือลดได้อีกมันบ่จ้านี่
รถครับผม
ลดได้ ได้สามโตอีกตั้งหากจ้าพี่น้อง
ที่ออกแล้วลูกอะ
โอ้
แต่ว่าควายมันขาดหญ้าซื่อๆเด้ควายมัน
จ้า
ขาดน้ำเลี้ยง
ผู้ใดมีหญ้าหลายๆอยากได้ควายไปกินหญ้าจ้าพี่น้องโทรหา
กินอย่างเดียว
โทรหาไอ้อ้วนควายดอนเฮาได้เลยจ้าหรือสิมาหาไอ้อ้วนควายดอนเฮาได้อยู่บ้านบุงแสง
เพิ่นว่า
ตำบลนาชุมแสงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเฮาได้เลยจ้า
เพิ่นว่าได้แปดแปดเดือนแล้ว
อืม
นี่มันแปดเดือนแล้ว
จ้า อู้ท้องเพิ่นโยดเพิ่นใหญ่งานคักแน่
ครับ
คุณ หู้จ้าหู้
หู้ ก็คือตัว ลูกก็หู้ ลูกยังพ้นสวนเขาอยู่
เบิ่งแขวเบิ่งแขวเบิ่งแขวเพิ่นดูขุนคมดีงามจ้านี่แขวดีคัก
เขียวดีครับเลี้ยงเขียวมาตรฐาน ดังแปรบ่เศร้าง่ายควายแนวเนี่ย
เดี๋ยวอุ้ยสิเอาเบอร์โทรของไอ้อ้วนขึ้นไว้ใต้คลิปอีกรอบนึงเด้อจ้า เบิ่งล้ำคิงเพิ่นเลยจ้าพี่น้อง ท้องโยดงานใหญ่คักคุณ เบิ่งหน้าเขาเพิ่นจ้า
ลูกก็คือกัน
นี่ ลูกกระชิงดีจ้าสีเหลืองอุ้ยหุยกกหางไง
ไว้ขาดน้ำเลี้ยง
กกหางไงดีทั้งแม่ทั้งลูกได้อจ้านี่ ไอ้อ้วนบอกเบอร์โทรไว้ให้พี่ให้น้องเขาอีกจักรอบแน่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
ห้าสี่เจ็ดแปด
ห้าสี่เจ็ดแปดจ้าสามารถโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้อจ้าพี่น้อง
ครับ ครับก็ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงกัด ผู้ใดบ่มีรถแจ้ผมก็แจ้ไปส่งได้ครับแต่ว่าก็คุยกันอีก เขาจึงเอาราคารวมส่งหรือเอาราคาต่อรองครับผม ราคาต่อรองก็มีราคารวมส่งก็มีครับผม
จ้า เอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าผู้ใดมาคักชื่นชอบ
ครับ
ควายยุคคอกน้ำไออ้วนควายดอนกะกิ้งกลางโทรเข้ามาจ้ามือผู้ใดไว้กับฝ่าวกดโทรศัพท์เข้ามาให้อ้วนควายดอนเฮาได้จ้า น้องมื้อนี้น้องอุ้ยกับไออ้วนควายดอนก็ได้มาเปิดราคาควายแม่ลูก สองโคมเนาะจ้ามื้อนี้ให้เบิ่งแล้ว
ครับ
พี่น้องท่านใดหากสนใจอยากได้ควายแม่ลูกเอาไปเลี้ยงไปพัฒนาต่อยอดเอาไปทับพอพันธุ์ดีๆหรืออยากได้แม่นี่พร้อมที่สิออกสมาชิกใหม่ให้อีกแล้วจ้ากะโทรกิ้งกลางเขามาหายอ้วนควายดอนเฮาได้จ้ามื้อนี้น้องอุ้ยกับไอ้อ้วนควายดอนกะสิได้ลาไปก่อนไอ้อ้วนฝากหยังบ่
ครับผม เฝ้าโทรเข้ามาครับผม มันโดนไปมันถีบยังครับ
จ้า
ครับมัก
จักน้อยจักน้อยเฮาก็ลงเกี่ยวเขาเนาะ
แม่นครับมักตัวใดก็เอาไปกินต่อเฟียงหรือว่าเอาไปเลี้ยงกินน่องก็ได้ครับผม
จ้า
มันทุกตัวเลยควาย
จ้า
มันแจมันอ่อนครับผมมันทุกตัวแต่ว่าตัวนี้มันมันแจแล้วมันแปดเดือนเก้าเดือนแล้วนี่ ครับใกล้สิออกแล้วสิโยดแล้วนี่
เอาผู้ใดมักจังไดกะ กิ้งกลางกันเข้ามาจ้ามือผู้ใดไว้กับฝากกดโทรศัพท์โทรเข้ามาหาอ้วนควายดอนเฮาได้เลยจ้ามื้อนี้ก็ลาไปก่อนจ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังจ้า
ครับผม ขอขอบพระคุณหลายๆครับ